อมุนี่ผู้คาะก็เสียงอุกมุนสี่ขอโทษจากไน็กขอโทษก็ไปสำหรับเสียงเพลงเนาะอันนี้คือข้อมูลข้ม่ลพี่น้องกับู้คาก็แก่ยาง่นมิว้าวันดีวันด

ເປ well, ີດແລະເ อันนี้คือขอมนขมื่นเลอีกอย่างก็เป็นประเพณีเดือนหากระซีะมาณนี่พี่น้องแต่มาเดืนหาจะเป็นฮุตซงกับเราฮุตสงแต่ละเฮือนแต่ละชาติอันนี้เดือนสาม นักลองแม่พี่น้องแน่ดีชิปปนมอแคนเซิรมอสูดเขาได้อย่าอเป็นมอราเป็นมอสู ສະນັດຈໍນູແຄນມາລີທີໂຊໃຫ້ຄົນຕ້ອງມາກໂຊໄດ້ດີພານູພາເອມດີໂວຕາທ່ານນ ดีใจพี่น้องดีใจมือนึกันาใหวยเด้าทต้นาเ่อเจ้าเด้องาต้นตาเ้อเจ้าเดอ้อมีเจ้าอ้วอ่าเจ้าด้ยังื่องซ้าใ้วดทเ้าวทายทำงม่ีม่เอเด้อจร่งเร้อลังจะรวยเรืองา Não, um. um. <laughs> เมียหน่อยไมหลวงเมียหน่อยไม,ลมหมลวง